ชีวิตมึงมึงอย่าไปยุ่งยากลำบากยากใจเข็นใจอะไรกันเยอะแยะ สบายสบาย ถ้ามึงใช้ชีวิตแบบสบายสบายยอมรับทุกอย่างได้ตามความเป็นจริงอะไรจะมาก็มาอะไรจะไปก็ไปอะไรยังไม่มาเดี๋ยวมันก็มาอะไรมันจะมันจะมาที่มันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไปถ้ามึงยอมรับตามความเป็นจริงได้ทุกอย่างจบ มึงไม่ต้องทุกข์กับอะไรเลย สบาย มีความสุขใช้ชีวิตง่ายๆธรรมะมึงจะหยิบฉวยเอาตอนไหนก็ได้แต่มึงไม่หยิบ มึงไปติดกับอะไรก็ไม่รู้ เพ้อเจ้อ ไปนั่งยึดมั่นถือมั่นกับอะไรก็ไม่รู้มึงปล่อยให้หมดเลย ใช้ชีวิตสบายๆปล่อยอยากทำอะไรทำแต่รับผลของการกระทำรับได้ทำไปเลยรับไม่ได้อย่าทำ มึงอยากทำอะไรมึงทำได้ทุกอย่างเลยตามความต้องการตามความพอใจแต่อย่าลืมมันมีผลตามมานะ ถ้ามึงพิจารณาดูผลแล้วมึงยอมรับไม่ได้มึงทำไม่ได้แน่เลยมึงทำแล้วมึงทุกข์ใจมึงทุกข์มึงทุกข์แน่นอนเลย วิธีการทำยังไง ไม่ต้องทำ แต่ถ้ามึงทำไปแล้วมึงยอมรับผลได้มึงยินดีต่อการรับความทุกข์นี้ มึงทำเลย แล้วมึงก็ไปรับผมเอา รับได้ก็ทำรับไม่ได้ก็ไม่ต้องทำเลิกทำหยุดทำจบ ชิล มึงหัดใช้ชีวิตชิลๆแบบนี้บ้างหัดยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงบ้าง หัดแก้ไขสันดานคือการกระทำของตัวเองบ้างหัดแก้ไขความทุกข์คือการยึดมั่นถือมั่นในทุกๆสิ่งว่าต้องเป็นไปตามการกระทำของฉันบ้าง เลิกบ้างเถอะจริงๆ ทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุและผลนะมึงจะไปเถียงเหตุผลยังไง มึงเถียงยันตายมึงก็เถียงเหตุผลไม่ชนะ มึงจะเถียงเหตุผลชนะได้ยังไง มึงเอาแก้วมาตั้งเนี่ย มึงจะนั่งเถียงกับแก้วเหรอ แก้วมันบอกว่าตัวมันเองเป็นแก้วแต่มึงบอกไม่ใช่มึงไม่ใช่แก้วมึงเป็นกระโถน มึงเป็นกระบอกน้ำมึงเป็นพัดลมมึงเป็นโทรทัศน์มึงเป็นทีวีมึงเป็นตู้เย็นมึงเป็นตลับเมตรมึงจะเถียงกันไปชนะเหรอกูถามแค่เนี้ยมึงจะเถียงยังไงให้ชนะ แก้วมันก็คือแก้วมึงยอมรับมันสิทำไมมึงไม่ยอมรับมันอ่ะ ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงไม่ใช่แก้วอีนี่มึงมึงไม่ใช่แก้วมึงอย่ามาเถียงกูมึงไม่ใช่ แก้วอะไรสภาพอย่างมึงแก้วมันต้องเป็นอย่างนี้นี่ มึงเป็นแก้วภาษาอะไรมีกระจกอยู่ตรงนี้ด้วยมีฝาปิดด้วยมึงไม่ใช่แก้ว นี่สิแก้วอันนี้ไม่ใช่มึงจะเถียงอะไรก็ในเมื่อมันบอกว่ามันเป็นแก้ว มึงจะชนะมันยังไงกูถามแค่นี้ในเมื่อตัวมันเป็นแก้ว มึงบอกไม่ใช่นี่เรียกว่าเมาส์อันนี้เรียกว่าโทรศัพท์สภาพแบบนี้โทรศัพท์ชัดๆ กูมีตัวอย่างเยอะแยะเลยเนี่ยเนี่ยโทรศัพท์เต็มไปหมดเลยมึงจะเถียงยังไงในเมื่อมันคือแก้ว ใช่หรือเปล่า มึงเถียงยันตายก็ไม่ชนะ เพราะอะไรเพราะมันคือแก้ว มึงจะข้างๆคูครัวจะมีความเชื่อความเห็นแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายมันก็คือแก้วมึงเอาชนะมันไม่ได้หรอก มึงจะเอามาชนะมันยังไงกูถามแค่นี้ ถ้ามึงใช้คำว่าแล้วแต่จะคิดนั่นแหละมึงแพ้ตั้งแต่มึงคิดแล้ว เพราะถ้ามึงเอาความคิดตัวมึงเองเป็นที่ตั้งมึงจะแพ้ยันวันตาย แต่ถ้ามึงเอาเหตุผลเป็นที่ตั้งมึงจะชนะจนวันมึงตาย เพราะอะไรเพราะมึงใช้เหตุผล แต่ถ้ามึงอ้างข้างๆกูแต่ว่าแล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะคิดแล้วแต่ความสบายใจ ใช่ความสบายใจมันตั้งอยู่บนความโง่มึงก็ต้องยอมรับผลของการกระทำมันด้วยมึงจะเชื่อว่านี่ไม่ใช่แก้วก็ได้แต่มันคือแก้วมึงก็ต้องยอมรับผลของการเข้าใจผิดของมึงด้วย แค่นั้นเองมึงจะยังคงเชื่อว่าอันนี้มันเป็นแก้วต่อไปก็ได้ไอ้อันนี้ไม่ใช่แก้วต่อไปก็ได้มึงจะไปพูดละลานทุกคนว่าไม่ใช่ไม่ใช่ได้หมดเลยแต่มึงอย่าลืมรับผลของการกระทำของมึงด้วยที่มึงเข้าใจผิด คนอื่นมองมึงว่าโง่มึงก็อย่าไปด่าเขาว่าทำไมต้องมาด่าฉันว่าโง่ เพราะอะไรเพราะคนอื่นเขาบอกว่าแก้วแต่มีมึงคนเดียวบอกว่าเป็นโทรศัพท์ มึงก็ต้องยอมรับสภาพให้ได้ด้วย